สวัสดี FC โทนี่ชี้บอลเด็ดเจอกันเป็นประจำทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้วันที่ 23 มกราคม 2568 เรามาสรุปผลงานบ้านเขียวของโทนี่กันก่อนครับไปที่คู่มาดริดกับเรดบูลซันบวกครับก็จบไปที่มาดริดอาเรดบูลซันบวกไปไส้แตกกับ5-1 คู่นี้ก็กดไปที่สกอร์สูง 4 ครับก็อร่อยกันไปเต็มคำครับแล้วมาที่โครงการชุดใหญ่ของโทนี่กันต่อครับ คู่ของมาร์ทกับพีระมิดคู่นี้ก็กดไปที่พีระมิดต่อไปที่ปอปอครับก็จบไปที่พีระมิดเอาชนะไปได้ในสกอร์1-0 คู่ของอิดิฮัตกับชาบับครับคู่นี้ก็กดไปที่อิดิฮัตต่อไปที่1ลูกก็จบไปที่อิดิฮัตเอาชนะไปได้2-1 คู่ของการาฟากับอาลีครับคู่นี้ก็กดไปที่การาฟาต่อไปที่ครึ่งลูกก็จบไปที่ การาฟาเอาชนะไปได้2-0ครับก็สำหรับชุดใหญ่ของโทนี่ก็อร่อยกันไปเต็มคำก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ของโทนี่กันด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้แนวทางดีๆหรือว่าทัศนะเพิ่มเติมครับก็สามารถแอดมาคุยกันได้ที่ LINE @by84 ตัวครับอย่าลืมตัวแอดนำหน้ากันด้วยนะครับ @by แล้วก็84ตัวครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลงานหน้าช่อง YouTube กันต่อเลยครับไปที่คู่ของ ปารีสกับแมนซิตี้ครับก็จบไปที่ปารีสเอาชนะไปได้4-2ครับคู่นี้ก็กดไปที่ฝั่งปารีสต่อที่ราคาปอปอ ก็อร่อยกันไปเต็มคำครับคู่นี้แล้วก็คู่ของอาร์เซนอลกับดีนาโมซาเกร็บครับคู่นี้อาร์เซนอลก็ต่อไปที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งก็จบไปที่อาร์เซนอลเอาชนะไปได้3-0ก็อร่อยกันไปอีกแล้วครับคู่นี้ มาดริดกับเรดบูลซันบวกครับคู่นี้ก็กดไปที่มาดริดต่อไปที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งก็จบไปที่มาดริดเรดบูลซันบวกไปไส้แตก5-1ก็อร่อยกันไปอีกแล้วครับคู่นี้แล้วก็คู่ของสปาร์ตาปรากกับอินเตอร์มิลานคู่นี้ก็อินเตอร์มิลานเอาชนะไปได้1-0ก็เจ้ากันไปครับคู่ของเซลติกกับยังบอยก็กดไปที่เซลติกต่อ1ลูกครับก็จบไปที่เซลติกชนะ 1-0 ก็เจ้าไปครับ คู่ของไลป์ซิกกับยังบอยครับคู่นี้ก็กดราคาเสมอไปที่ฝั่งเจ้าบ้านไลป์ซิกก็เอาชนะไปได้2-1ก็อร่อยกันไปเต็มคำอีกแล้วครับคู่นี้ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ของโทนี่กันด้วยนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้แนวทางดีๆหรือทัศนะเพิ่มเติมก็สามารถแอดมาคุยกันได้ที่ LINE @by84 ตัวครับอย่าลืมตัวแอดนำหน้ากันด้วยนะครับ @by แล้วก็84ตัว มารับฟังทัศนะของวันนี้กันต่อได้เลยครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกครับไปที่รายการยูโรปาลีกกันบ้างระหว่างเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกลาสโกว์เรนเจอร์ครับแมนยูอยู่ที่อันดับ7ครับลงเตะไป6นัดชนะ3เสมอ3ยังไม่แพ้ให้กับทีมไหนครับในรายการยูโรปาลีกได้12เสีย8ประตูบวกอยู่4เก็บไป12แต้มครับเรนเจอร์ครับอยู่อันดับ8ลงเตะไป6นัดชนะ3เสมอ2แพ้1ได้13เสีย7ประตูบวกอยู่6เก็บไป11แต้มครับตามหลังแมนยูอยู่1แต้ม มาดูฟอร์มของยูไนเต็ดก็เมื่อเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดครับ 12 นัดเก็บชัยชนะไปได้ 5 นัดเสมอ 1 แพ้ 6 ได้ 17 เสีย 20 ครับ win rate อยู่ที่ 41.7% ตอนนี้ก็รั้งอันดับ 13 ของลีกครับ ทางฝั่งของกลาสโกเรนเจอร์ก็เมื่อเล่นเป็นทีมเยือน 11 นัดเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 4 แพ้ 4 ได้ 13 เสีย 14 win rate อยู่ที่ 27.3% ตอนนี้ก็รั้งอันดับ 2 ของลีกสถิติ Head to Head ของทั้งคู่เจอกันมา 5 ครั้งครับก็เป็นทางฝั่งของยูไนเต็ดที่เก็บชัยชนะไปได้ 4 ครั้งแล้วก็เสมอกันไป 1 ครั้งครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวครับสำหรับฝั่งยูไนเต็ดเก็บเรทราคาไปได้ 2 นัดแล้วก็จบไปที่สกอร์ต่ำครับ มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังของทางฝั่งยูไนเต็ดกันก่อนครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดเสมอ 2 แพ้ 2 นัดล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้ให้กับทางไบรตันไปครับ3-1 เก็บเรทราคาไปได้ 3 นัดจบสกอร์สูงไป 3 นัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.4 ลูกเสีย 2 ลูกต่อเกมเรนเจอร์ครับ 5 นัดหลังก็เก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 2 นัดล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะทางฝั่งเฟรเซอร์เบิร์กไปได้ 5-0 ครับเก็บเรทราคาไปได้ 1 นัดจบสกอร์สูงไป 2 นัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 2.5 ลูกเสีย 1.2 ลูกต่อเกมรายงานผู้เล่นบาดเจ็บของทางฝั่งยูไนเต็ดมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 4 รายครับแล้วก็ทางฝั่งของเรนเจอร์มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 5 รายแล้วก็มีติดโทษแบนไปอีก 1 ราย คาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งยูไนเต็ดจะมาในแผน 3-4-2-1 ครับวันนี้ผู้รักษาประตูจะเป็นทางฝั่งของบายินดีครับที่จะได้ลงเฝ้าเสา 3 ประการหลังวันนี้ก็จะมีเล็กซานโดมาร์ติเนสครับแฮร์รี่แม็กไวร์และก็มาชัยเดลิก คู่กลางก็จะเป็นคาเซมิโร่ยืนคู่กับอีริเซนครับส่วน 2 ตัวรุกก็จะเป็น อามัดยืนคู่กับบรูโน่ครับหน้าเป้าวันนี้จะเป็นโจซัวเซิร์กเซ่ครับ ส่วนทางฝั่งของกลาสโกเรนเจอร์วันนี้จะมาในแผน 4-2-3-1 หน้าเป้าวันนี้ก็จะเป็นฮัมซาอิกมาน ผู้เล่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งยูไนเต็ดก็จะเป็นอามัดเดียโลครับถึงแม้ว่าผลงานโดยรวมของทีมจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ว่าผลงานส่วนตัวของอามัดนี่ก็ถือว่ายังจี๊ดจ๊าดตลอดเวลาครับ มาดูสถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ครับทางฝั่งของยูไนเต็ดก็ครองบอลไปมากกว่าครับ 57% ยิงไปทั้งหมด 10 ครั้งเข้ากรอบไป 3 ครั้งเรนเจอร์ครองบอลไป 43% ยิงไปทั้งหมด 10 ครั้งเข้ากรอบไป 5 ครั้ง ราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านยูไนเต็ดครับต่อไปที่ลูกครึ่งค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ 0.88 ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 3 ลูก ก็จากสถิติที่เจอกันมาครับก็เป็นทางฝั่งของยูไนเต็ดที่เก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดแล้วก็มีเสมอกันไปเพียงแค่นัดเดียวครับส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังของทางฝั่งยูไนเต็ดก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวจาก 5 นัดเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไป 2 ส่วนทางฝั่งเรนเจอร์ก็ทำผลงานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 แล้วก็เสมอไป 2 ทางฝั่งของยูไนเต็ดถึงแม้ผลงานในลีกจะทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าผลงานในรายการยูโรปาลีกก็ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมครับ 6 นัดก็ยังไม่แพ้ให้กับทีมไหนโทนี่มองว่าวันนี้ทางฝั่งของยูไนเต็ดน่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะเหนือกลาสโกเรนเจอร์ไปได้ครับคาดว่าสกอร์น่าจะไปจบอยู่ที่3-1ครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านแมนยูไนเต็ดครับ มาต่อที่คู่ที่ 2 ครับระหว่างเจ้าบ้านลาซิโอจากอิตาลีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลโซซิดัดจากสเปน ลาซิโอตอนนี้ก็อยู่อันดับ 1 ของรายการยูโรปาลีกครับลงเตะไป 6 นัดชนะ 5 เสมอ 1 ก็ยังไม่แพ้ให้กับทีมไหนในรายการได้ 14 แล้วก็เสียไปเพียงแค่ 3 ประตูเท่านั้น ประตูบวกอยู่ 11 ประตูครับเก็บไป 16 คะแนน ทางฝั่งของโซซิดัดครับอยู่อันดับที่ 12 ลงเตะไป 6 นัดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 ได้ 10 เสีย 6 ประตูบวกอยู่ 4 เก็บไปแล้ว 10 คะแนนครับมาดูฟอร์มของลาซิโอครับเมื่อเล่นในถิ่นของตัวเอง 10 นัดเก็บชัยชนะไปได้ 6 เสมอ 3 แพ้ 1 ได้ 19 เสีย 14 win rate ก็อยู่ที่ 60% ครับตอนนี้ก็รั้งอันดับ 4 ของลีกโซซิดัดเมื่อเล่นเป็นทีมเยือนครับ 10 นัดเก็บชัยชนะไปได้ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 ได้ 7 เสีย 5 win rate ก็อยู่ที่ 40% ตอนนี้ก็รั้งอันดับ 7 ของลีกสถิติ Head to Head ของทั้งคู่เจอกันมา 1 ครั้งครับปี 2011 ก็เป็นทางฝั่งของลาซิโอที่เอาชนะไปได้ในสกอร์ 2-0 ครับเก็บเรทราคาไปได้แล้วก็ไปจบที่สกอร์ต่ำครับมาดูฟอร์ม 5 นัดหลังของทางฝั่งลาซิโอครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 นัดล่าสุดก็บุกไปอัดเวโรนาถึงถิ่นครับ3-0 เก็บเรทราคาไปได้ 2 นัดจบสกอร์สูงไป 2 นัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.5 ลูกเสีย 1.6 ลูกต่อเกมทางฝั่งของโซซิดาดครับ 5 นัดหลังก็เก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดแล้วก็แพ้ไป 2 นัดล่าสุดบุกไปแพ้ให้กับบาเลเซียถึงถิ่นครับ1-0 เก็บเรทราคาไปได้ 3 นัดจบสกอร์สูงไป 1 นัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.4 ลูกแล้วก็เสียไปเพียงแค่ 0.4 ลูกต่อเกมเท่านั้นก็ถือว่าเกมรับทำผลงานได้ยอดเยี่ยมครับเสียประตูไปค่อนข้างน้อยเหมือนกันครับสำหรับทางฝั่งโซซิดาด รายงานผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ทางฝั่งของลาซิโอครับมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 3 รายแล้วก็มีติดโทษแบนไป 2 ราย แล้วก็ทางฝั่งของทีมเยือนอย่างโซซิดาดมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 2 รายครับคาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านลาซิโอจะมาในแผน 4-2-3-1 3 ประสานแนวรุกวันนี้ก็จะมีซักคันนี่ครับเป็นกัปตันทีมวันนี้ทำไปแล้ว 6 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ก็จะลงเป็นตัวรุกริมเส้นฝั่งซ้าย DR ก็จะคอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ตรงกลางครับ อิซักเซนก็จะคอยเป็นตัวรุกริมเส้นฝั่งขวาส่วนหน้าเป้าวันนี้ก็จะเป็นแคสเซลานอสที่ทำไปแล้ว 7 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ ทางฝั่งของโซเซดาดวันนี้ก็จะมาในแผน 4-4-2 คู่หน้าก็จะเป็นออสการ์ซันยืนคู่กับเบเกอร์ ผู้เล่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งโซเซดาดก็จะเป็นมิเกลโอกาซาบอนครับวันนี้ก็คาดว่าจะได้นั่งมานั่งสำรองไปก่อนครับราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านครับลาซิโอต่อไปที่ราคาปปค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ 1.11 ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง ก็จากสถิติที่เจอกันมาก็คงวัดอะไรกันไม่ได้ครับเพราะว่าย้อนกลับไปถึงปี 2011 นู่นเลยครับที่เป็นฝั่งของลาซิโอเอาชนะไปได้แต่ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังของลาซิโอครับก็ถือว่าทำผลงานได้ไม่ขี้เหร่ครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 2 แล้วก็หลุดแพ้ไป 1 นัด ส่วนทางฝั่งของโซซิดาครับก็เก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดแล้วก็แพ้ไป 2 นัด ส่วนฟอร์มของลาซิโอในรายการยูโรปาลีกก็ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมครับ 6 นัดก็เก็บชัยชนะไปได้ถึง 5 นัดเสมอ 1 ก็ยังไม่แพ้ให้กับทีมไหนครับ ยิงได้มากถึง 14 ประตูและก็เสียไปเพียงแค่ 3 ประตูเท่านั้นโทนี่มองว่าวันนี้ก็น่าจะไม่ใช่เรื่องยากครับที่จะเปิดบ้านเก็บชัยชนะเหนือทางฝั่งโซซิดัดไปได้ โทนี่มองว่าทางฝั่งของลาซิโอครับน่าจะเก็บชัยชนะไปได้ในสกอร์ 2-1 ครับโทนี่ก็ ขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างลาซิโอครับ มาต่อที่คู่ที่ 3 ครับระหว่างแฟรงก์เฟิร์ตจากเยอรมันครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเฟเรนวารอสซี่ครับทีมจากฮังการี แฟรงก์เฟิร์ตอยู่อันดับที่ 6 ลงเตะไป 6 นัดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 ได้ 12 เสียไป 8 ประตูบวกอยู่ 4 เก็บไป 13 แต้ม ส่วนเฟเรนครับอยู่อันดับที่ 16 ลงเตะไป 6 ชนะ 3 แล้วก็แพ้ไป 3 ได้ 11 เสีย 10 ประตูบวกอยู่ 1 เก็บไป 9 คะแนนครับมาดูฟอร์มของแฟรงก์เฟิร์ตครับเมื่อเล่นในถิ่นของตัวเอง 9 นัดเก็บชัยชนะไปได้ 6 เสมอ 2 แพ้ 1 ได้ 25 เสีย 12 win rate อยู่ที่ 66.7% ตอนนี้ก็รั้งอันดับ 3 ของลีกเฟเรนครับเมื่อเล่นเป็นทีมเยือน 8 นัดเก็บชัยชนะไป 4 เสมอ 2 แพ้ 2 ได้ 13 เสีย 10 win rate อยู่ที่ 50% ตอนนี้ก็รั้งอันดับ 2 ของลีกฮังการีครับ ทั้งคู่ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับวันนี้จะเป็นนัดแรกสำหรับของทั้งคู่ครับมาดูฟอร์ม 5 นัดหลังของแฟรงก์เฟิร์ตครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัด แล้วก็เสมอ 2 นัดล่าสุดก็เปิดบ้านอัดดอร์ทมุนด์ไปครับ2-0 เก็บเรทราคาไปได้ 3 นัดจบสกอร์สูงไป 2 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.9 ลูกเสีย 1.5 ลูกต่อเกม ทางฝั่งของเฟเรนครับ 5 นัดหลังเก็บชัยชนะไปได้ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2นัดล่าสุดบุกไปแพ้ให้กับ PS ครับ1-0 ครับไม่สามารถเก็บเรทราคาได้จบสกอร์สูงไป 1 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.4 ลูกเสีย 1.5 ลูกต่อเกม คาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตครับจะมาในแผน 3-1-4-2 วันนี้แฟรงก์เฟิร์ตก็จะเน้นเกมบุกเป็นหลักครับโดยมี ตัวหลักอย่างกาเซ่ก็จะคอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ตรงกลางครับยิงไปแล้ว 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ส่วนทางฝั่งของเฟเรนครับวันนี้จะมาในแผน 4-2-3-1 หน้าเป้าวันนี้ก็จะเป็นวาก้าครับที่ทำไปแล้ว 7 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ ผู้เล่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตก็จะเป็นโอมามามุส มาดูราคาต่อรองวันนี้ครับเปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตครับต่อไปที่ 1 ลูกค่าน้ำจ่ายที่ 0.90 ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 3 ลูก จากฟอร์มล่าสุดของแฟรงก์เฟิร์ตครับก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับ3นัดหลังก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดรวด ส่วนทางฝั่งของเฟเรนครับก็เก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 ผลงานโดยรวมก็ถือว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตครับทำผลงานได้ดีกว่า และวันนี้ก็ได้เล่นในถิ่นของตัวเองครับโทนี่มองว่าน่าจะเก็บชัยชนะเหนือทางลูกทีมของร็อบบี้คีนไปได้ครับคาดว่าสกอร์น่าจะไปจบอยู่ที่แฟรงก์เฟิร์ตเอาชนะไปได้ในสกอร์3-1 ครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตครับ มาต่อกันที่คู่ที่ 4 ครับระหว่างเจ้าบ้านลีกราสฟุตบอลล่าครับทีมจากลัตเวียเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมทีมจากฮอลแลนด์ ลีกราสอยู่อันดับที่ 34 ครับลงเตะไป 6 นัดยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เสมอ 2 แพ้ 4 ได้ 5 เสีย 12 ประตูติดลบอยู่ 7 ครับตอนนี้ก็เก็บไปเพียงแค่ 2 คะแนนเท่านั้น อาแจ็คครับอยู่อันดับที่ 11 ลงเตะไป 6 นัดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 ได้ 14 เสียไป 6 ประตูบวกอยู่ 8 เก็บไปแล้ว 10 คะแนน มาดูฟอร์มของเจ้าบ้านครับลีกาสเมื่อเล่นในถิ่นของตัวเอง 18 นัดเก็บชัยชนะไปได้ 14 เสมอ 1 แพ้ 3 ได้ 61 เสีย 14 win rate อยู่ที่ 77.8% ตอนนี้ก็รั้งจ่าฝูงของลีก ทางฝั่งของอาแจกก็เมื่อเล่นเป็นทีมเยือน 10 นัดเก็บชัยชนะไปได้ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 ได้ 19 เสีย 11 win rate อยู่ที่ 60% ตอนนี้ก็รั้งอันดับ 2 ของลีกฮอลแลนด์ สถิติของทั้งคู่ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับ มาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังของทางฝั่งเจ้าบ้านลีกราสกันก่อนครับ เก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดแล้วก็แพ้ไป 3 นัดล่าสุดบุกไปเอาชนะซันเกริสไปได้ครับ1-0ครับไม่สามารถเก็บเรทราคาได้แล้วก็จบสกอร์สูงไป 1 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.7 ลูกแล้วก็เสีย 1 ลูกต่อเกม ทางฝั่งของอาแชกครับ5นัดหลังก็เก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 นัดล่าสุดก็บุกไปเอาชนะฮีเรนวินได้ครับ2-0 เก็บเรทราคาไปได้ 3 นัดจบสกอร์สูงไป 1 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.7 ลูกแล้วก็เสียไป 1.2 ลูกต่อเกม รายงานผู้เล่นบาดเจ็บของทางฝั่งเจ้าบ้านกีรัสครับมีผู้เล่นบาดเจ็บไป 2 ราย แล้วก็ทางฝั่งของอาแจ็คมีผู้เล่นบาดเจ็บไป 3 ราย แล้วก็มีติดโทษแบนไปอีก 1 ราย คาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับ ส่วนผู้เล่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งอาแจ็คก็จะเป็นเทเลอร์ครับ ราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งทีมเยือนอาแจกต่อไปที่ 1 ลูกค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ 0.95 ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 3 ลูก ถ้าเราดูฟอร์มช่วง 5 นัดหลังของทางฝั่งเจ้าบ้านครับลีกาสก็มีอาการแกว่งให้เห็นเหมือนกันครับ 5 นัดเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ 2 นัดเท่านั้นแล้วก็แพ้ไปถึง 3 นัด ส่วนทางฝั่งของอาแจกก็ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมครับ 5 นัดเก็บชัยชนะไปได้ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นช่วงนี้มองว่าอาแจกวันนี้ก็น่าจะบุกไปเก็บชัยชนะเหนือทางฝั่งเจ้าบ้าน ลีกาทีมจากรัสเซียไปได้ครับเพราะว่าชื่อเสียงทางวงการฟุตบอลก็ถือว่าทางฝั่งของอาแจกดูดีกว่าอยู่แล้วครับ โทนี่มองว่าวันนี้ทางฝั่งของอาแจกน่าจะบุกไปเก็บชัยชนะเหนือรีกาสไปได้แล้วก็คาดว่าสกอร์น่าจะไปจบอยู่ที่3-0ครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งทีมเยือนอย่างอาแจกครับ มาต่อกันที่คู่ที่ 5 ครับฮอฟเฟนไฮทีมจากเยอรมันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฮอฟเฟนไฮอยู่อันดับที่ 26 กับลงเตะไป 6 ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 2 ได้ 5 เสีย 8 ประตูติดลบอยู่ 3 เก็บไปแล้ว 6 คะแนน ส่วนทางฝั่งของสเปอร์ครับอยู่อันดับที่ 9 ลงเตะไป 6 นัดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 ได้ 11 เสีย 7 ประตูบวกอยู่ 4 เก็บไปแล้ว 11 คะแนนมาดูฟอร์มของฮอฟเฟนไฮครับเมื่อเล่นในถิ่นของตัวเอง 9 นัดเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 1 แพ้ 5 ได้ 16 เสีย 20 win rate อยู่ที่ 33.3% ตอนนี้ก็รั้งอันดับ 15 ของลีกครับส่วนทางฝั่งของสเปอร์เมื่อเล่นเป็นทีมเยือน 11 นัดเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ 3 นัดเท่านั้นครับเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 7 ได้ 19 เสีย 14 win rate อยู่ที่ 27.3% ตอนนี้ก็รั้งอันดับ 15 ของลีกเช่นเดียวกัน สถิติ Head to Head ของทั้งคู่ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับเดี๋ยวไปดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังของทางฝั่งฮอฟเฟนไฮกันก่อนครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดแล้วก็แพ้ไป 3 นัดล่าสุดก็บุกไปเอาชนะทางฝั่งของโฮสไตน์ไปได้ครับในสกอร์3-1 เก็บเรทราคาไปได้ 1 นัดจบสกอร์สูงไป 2 นัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 0.9 ลูกเสีย 1.7 ลูกต่อเกม ส่วนทางฝั่งของสเปอร์ 5 นัดหลังก็เก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวครับเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 นัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ให้กับเอเวอร์ตันถึงถิ่นครับ3-2 เก็บเรทราคาไปได้ 2 นัดจบสกอร์สูงไป 1 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.9 ลูกเสีย 1.9 ลูกต่อเกม รายงานผู้เล่นบาดเจ็บของทั้ง 2 ทีมก็ถือว่าอาการหนักพอๆกันครับทางฝั่งเจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮม์มีผู้เล่นบาดเจ็บไปมากถึง 9 รายด้วยกัน ส่วนทางฝั่งของสเปอร์ครับมีผู้เล่นบาดเจ็บไปมากถึง 11 รายครับก็เรียกได้ว่าทำทีมได้อีก 1 ทีมเลยทีเดียวครับสำหรับผู้เล่นบาดเจ็บของทางฝั่งสเปอร์ แล้วคาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮม์จะมาในแผน 4-2-3-1 หน้าเป้าวันนี้ก็จะเป็นแม็กมุสเตดครับกองหน้าดาวรุ่งวัย 19 ปีเท่านั้น ส่วนทางฝั่งของสเปอร์ครับวันนี้จะมาในแผน 3-4-3 3 ประสานแนวรุกครับวันนี้ก็จะมีเมดิสันซอนฮงมินแล้วก็คูลูเซฟสกี้ครับ ผู้เล่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งสเปอร์ครับวันนี้ก็จะเป็นเจมส์เมดิสันครับ ราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งทีมเยือนอย่างสเปอร์ครับต่อไปที่ครึ่งลูกค่าน้ำจ่ายที่ 0.98 ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 3 ลูก ดูจากฟอร์มช่วงหลังของทั้งคู่ก็ถือว่าอาการไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ ทางฝั่งของฮอฟเฟนไฮม์ครับ5นัดหลังก็เก็บชัยชนะไปได้ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 ส่วนทางฝั่งของสเปอร์เก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 ปัญหาหลักๆของทั้งคู่วันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บไปค่อนข้างเยอะครับน่าจะทำอะไรกันได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับวันนี้แต่ทางฝั่งของฮอฟเฟนไฮม์ครับก็ยังได้เปรียบที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองเกมเยือนของสเปอร์ก็ดูไม่ได้เลยนะครับช่วงนี้ โทนี่มองว่าครับคู่นี้น่าจะไปจบที่ผลเสมอกันมากกว่าแล้วก็คาดว่าสกอร์น่าจะไปอยู่ที่1-1ครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งทีมรองอย่างเจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮม์ครับ มาต่อกันที่คู่ที่ 6 ครับอาแซกอักมาทีมจากฮอลแลนด์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ AS โรม่าทีมจากอิตาลี อักมาครับตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ 19 ลงเตะไป 6 ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 ได้ 9 เสีย 9 ประตูก็เท่ากับ 0 ครับเก็บไปแล้ว 8 คะแนนส่วนทางฝั่งของโรม่าอยู่อันดับที่ 14 ครับลงเตะไป 6 ชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 1 ได้ 8 เสีย 5 ประตูบวกอยู่ 3 เก็บไปแล้ว 9 คะแนนครับต่างกันเพียงแค่ 1 คะแนนเท่านั้น มาดูฟอร์มของอักมาครับเมื่อเล่นในถิ่นของตัวเอง 9 นัดเก็บชัยชนะไปได้ 5 เสมอ 1 แพ้ 3 ได้ 19 เสีย 10 win rate อยู่ที่ 55.6% ตอนนี้ก็รั้งอันดับ 6 ของลีกส่วนโรม่าครับ เมื่อเล่นเป็นเกมเยือนครับ 10 นัดไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยเสมอ 6 แล้วก็แพ้ไป 4 ได้ 8 เสีย 16 win rate ก็เท่ากับ 0% ตอนนี้ก็รั้งอันดับ 9 ของลีก มาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังของทางฝั่งเจ้าบ้านอักมาครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 แล้วก็เสมอไป 2 นัดล่าสุดก็เสมอกับอูเทคไว้ครับ0-0 เก็บเรทราคาไปได้ 4 นัดแล้วก็จบสกอร์สูงไป 2 นัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.6 ลูกแล้วก็เสียไปเพียงแค่ 0.8 ลูกต่อเกมเท่านั้นส่วนทางฝั่งของโรม่ากับ 5 นัดหลังนี้ก็เก็บชัยชนะไปได้ 3 เสมอ 2 เช่นเดียวกัน นัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเจนัวไปได้ 3-1 เก็บเรทราคาไปได้ 4 นัดจบสกอร์สูงไป 3 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 2.4 ลูกแล้วก็เสีย 1 ลูกต่อเกม รายงานผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านอักมามีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 3 ราย แต่ทั้ง 3 รายเดี๋ยวก็ต้องรอเช็คฟิตอีกทีนึงครับว่าวันนี้จะได้ลงสนามหรือเปล่าส่วนทางโรม่าก็มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 1 รายคาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านอักมาจะมาในแผน 4-2-3-1 หน้าเป้าวันนี้ก็จะเป็นทอยพรารอดครับที่ทำไปแล้ว 10 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ส่วนทางฝั่งของโรม่าครับวันนี้จะมาในแผน 3-5-2 คู่กองหน้าวันนี้ก็จะเป็นดอบบิกยืนคู่กับดิบาร่าครับผู้เล่นที่น่าจับตามองทางฝั่งของโรม่าก็จะเป็นอาเต็มดอบบิกครับที่ทำไปแล้ว 7 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ ราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่เสมอฝั่งทีมเยือนโรม่าครับค่าน้ำจ่ายที่ 0.85 ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่ง ทั้งคู่ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับวันนี้ก็จะเป็นนัดแรกสำหรับทั้งคู่ ฟอร์มช่วงหลังของอักมาก็ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยม 10 นัดยังไม่แพ้ให้กับทีมไหนครับเก็บชัยชนะไปได้มากถึง 6 นัดส่วนทางฝั่งของโรม่าครับเก็บชัยชนะไปได้อยู่ 6 นัดแล้วก็เสมอ 2 แพ้ไป 2 ฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าทางฝั่งเจ้าบ้านอักมาทำผลงานได้ดีกว่าครับ ส่วนทางฝั่งของโรม่าครับเกมเยือนนี่เป็นปัญหาหลักสำหรับโรม่าเลยครับเพราะว่า 10 นัดในลีกไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยเสมอไป 6 แล้วก็แพ้ไป 4 นัดแล้วก็เสียไปมากถึง 16 ประตู โทนี่มองว่าวันนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านอักมาน่าจะเฉือนเอาชนะโรม่าไปได้ครับคาดว่าสกอร์น่าจะไปจบอยู่ที่อักมาเอาชนะไปได้ในสกอร์2-1 ครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านอักมาครับวันนี้ มาต่อกันที่คู่ที่ 7 ครับระหว่างเจ้าบ้านเฟเนบาเช่ทีมจากตุรกีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอลิมปิกลียงทีมจากฝรั่งเศส เฟเนบาเช่อยู่อันดับที่ 21 ครับลงเตะไป 6 ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 ได้ 7 เสีย 9 ประตูติดลบอยู่ 2 เก็บไปแล้ว 8 คะแนน ทางฝั่งของลียงครับอยู่อันดับ 4 ลงเตะไป 6 นัดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 ได้ 15 เสีย 7 ประตูบวกอยู่ 8 เก็บไป 13 แต้ม มาดูฟอร์มของเฟเนบาเช่ครับเมื่อเล่นในถิ่นของตัวเอง 8 นัดเก็บชัยชนะไปได้ 7 แล้วก็แพ้ไป 1 ได้ 19 เสีย 6 win rate อยู่ที่ 87.5% ตอนนี้ก็รั้งอันดับ 2 ของลีกส่วนของลียงครับลงเตะไป 9 นัดทีมเยือนครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 3 แพ้ 3 ได้ 13 เสีย 11 win rate อยู่ที่ 33.3% ตอนนี้ก็รั้งอันดับ 6 ของลีกสถิติ Head to Head ของทั้งคู่ครับเจอกันมา 2 ครั้งเฟเนบาเช่ก็แพ้ให้กับลียงไปทั้ง 2 ครั้งครับนัดล่าสุดก็แพ้ให้กับลียงไปในสกอร์4-2 ครับ มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังของทางฝั่งเจ้าบ้านเฟเนบาเช่ครับเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัดเสมอ 1 นัดล่าสุดก็บุกไปเอาชนะทางฝั่งอาดาน่าไปได้ครับ4-0 เก็บเรทราคาไปได้ 2 นัดจบสกอร์สูงไป 2 นัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 2.1 ลูกเสีย 1 ลูกต่อเกม มาดูฟอร์มของลียงกันบ้างครับ 5 นัดเก็บชัยชนะไปได้ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับตูลูสไปครับ0-0 ไม่สามารถเก็บเรทราคาได้แล้วก็จบสกอร์สูงไป 1 นัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 2.1 ลูกเสีย 1.2 ลูกต่อเกมรายงานผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านเฟเนบาเช่มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 4 รายแล้วก็มีติดโทษแบนเพิ่มไปอีก 1 รายทางฝั่งของลียงครับมีผู้เล่นบาดเจ็บไป 1 รายก็คือลากาเซตครับวันนี้ก็คาดว่าจะไม่ได้ลงสนามครับแล้วก็มีผู้เล่นที่ติดโทษแบนไปอีก 1 รายครับทางฝั่งของลียง คาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านเฟเนบาเช่ครับจะมาในแผน 3-4-1-2 ผู้เล่นตัวหลักอย่างเฟร็ดครับวันนี้ก็จะคอยคุมเกมอยู่แดนกลางครับทำไปแล้ว 4 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ คู่ศูนย์หน้าวันนี้ก็จะเป็นเอ็นเนสลี่ยืนคู่กับเซโก้ ทางฝั่งของลียงครับวันนี้จะมาในแผน 4-3-3 ผู้เล่นตัวหลักอย่างมาติสครับวันนี้ก็จะคอยคุมเกมอยู่แดนกลาง มาดูที่ราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านต่อไปที่ราคาปอปอครับค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ 1.00 ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 3 ลูก ก็จากสถิติที่เจอกันมาครับก็เป็นทางฝั่งของลียงเก็บชัยชนะไปได้ทั้ง 2 ครั้งครับแต่ก็ต้องย้อนกลับไปปี 2004 นู้นเลยครับส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังของทางฝั่งเจ้าบ้านเฟเนบาเช่ก็ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมครับ 5 นัดก็เก็บชัยชนะไปได้ถึง 4 นัดเสมอไป 1 ส่วน 5 นัดหลังของทางฝั่งลียงครับก็ถือว่าทำผลงานได้ไม่เลวครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 เสมอ 2 แล้วก็หลุดแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น ผลงานโดยรวมช่วงหลังครับก็ถือว่าทางฝั่งเฟเนบาเช่ทำผลงานได้ดีกว่าแต่ถ้าว่าพูดถึงในรายการยูโรปาลีกทางฝั่งของลียงครับก็ทำผลงานได้ดีกว่าเฟเนบาเช่ครับตอนนี้ลียงก็เกาะกลุ่มหัวตารางครับอยู่อันดับ 4 ส่วนเฟเนบาเช่ก็ อยู่อันดับกลางตารางครับค่อนๆไปทางท้ายด้วยซ้ำ โทนี่มองว่าวันนี้ครับทางฝั่งลียงน่าจะบุกไปเก็บชัยชนะเหนือเฟเนบาเช่ไปได้ครับคาดว่าน่าจะไปจบอยู่ที่สกอร์2-1ครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งทีมเยือนอย่างลียงครับ มาต่อกันที่คู่ที่ 8 ครับระหว่างเจ้าบ้านปอร์โต้ทีมจากโปรตุเกสเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนทีมโอลิมปิกอสจากกรีซ ปอร์โตอยู่อันดับ 18 ครับลงเตะไป 6 นัดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 ได้ 12 เสีย 10 ประตูบวกอยู่ 2 เก็บไปแล้ว 8 คะแนนส่วนทางฝั่งโอลิมปิกอสครับอยู่อันดับที่ 15 6 นัดเก็บชัยชนะไปได้ 2 เสมอ 3 แพ้ 1 ได้ 5 เสีย 3 ประตูบวกอยู่ 2 เก็บไปแล้ว 9 คะแนนครับ มาดูฟอร์มของปอร์โต้ก็เมื่อเล่นในถิ่นของตัวเอง 9 นัดเก็บชัยชนะไปได้ 9 นัดรวดครับได้ 25 และก็เสียไปเพียงแค่ 2 ประตูเท่านั้น win rate ก็เท่ากับ 100% ตอนนี้ก็รั้งอันดับ 3 ของลีกส่วนโอลิมปิกอสครับเมื่อเล่นเป็นทีมเยือน 10 นัดเก็บชัยชนะไปได้ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 ได้ 16 เสีย 7 win rate อยู่ที่ 60% ตอนนี้ก็รั้งอันดับ 1 ของลีก ทั้งคู่ก็เจอกันมา 2 ครั้งครับเป็นทางฝั่งที่ปอร์โต้เก็บชัยชนะไปได้ทั้ง 2 ครั้งนัดล่าสุดก็บุกไปเอาชนะโอลิมปิกอสได้2-0ครับนัดก่อนหน้านั้นก็เปิดบ้านเอาชนะโอลิมปิกอสไปในสกอร์2-0เช่นกันก็เก็บเรทราคาไปได้ทั้ง 2 นัดแต่ก็จบสกอร์ต่ำไปทั้ง 2 นัดครับมาดูฟอร์ม 5 นัดหลังของทางฝั่งปอร์โต้กันก่อนครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 โดย 3 นัดหลังนี่ก็ แพ้ไปทั้ง 3 นัดรวดครับนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ให้กับวิเซนเต้ไปครับ3-1 เก็บเรทราคาไปได้ 2 นัดจบสกอร์สูงไป 3 นัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.7 ลูกเสีย 0.9 ลูกต่อเกมส่วนทางฝั่งโอลิมปิกอสครับ 5 นัดหลังก็เก็บชัยชนะไปได้ถึง 4 นัดเสมอไป 1 กับ 5 นัดหลังนี่ก็ยังไม่แพ้ให้กับทีมไหน นัดล่าสุดก็บุกไปเอาชนะอัตโตรมิตอสได้ครับ2-1ครับเก็บเรทราคาไปได้ 1 นัดจบสกอร์สูงไป 2 นัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.5 ลูกเสียไปเพียงแค่ 0.5 ลูกต่อเกมเท่านั้น ถือว่าเกมรับมีระเบียบวินัยดีครับเหนียวแน่นเอามากๆมาดูรายงานผู้เล่นบาดเจ็บของทางฝั่งเจ้าบ้านครับมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 3 รายแล้วก็ทีมเยือนมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 1 รายแล้วก็มีติดโทษแบนไปอีก 1 ราย คาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านปอร์โตจะมาในแผน 4-2-3-1 หน้าเป้าวันนี้ก็จะเป็นอาเกโฮวา หน้าเป้าวันนี้ก็จะเป็นคาบี้ครับที่ทำไปแล้ว 13 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ผู้เล่นที่น่าจับตามองก็จะเป็นทางฝั่งของปอร์โต้ครับซามูเอลอาเกโฮวา ทำไปแล้ว 13 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์มาดูสถิติที่น่าสนใจครับที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ครับทางฝั่งของ ปอร์โต้ครับครองบอลไปอยู่ 44% ยิงไปทั้งหมด 8 ครั้งเข้ากรอบไป 3 ครั้ง ส่วนทางฝั่งของโอลิมปิกอสครับครองบอลไปมากกว่าเล็กน้อยกับ 56% ยิงไปทั้งหมด 7 ครั้ง แต่ก็เข้ากรอบไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น มาดูราคาต่อรองวันนี้ครับฝั่งเจ้าบ้านนะครับปอร์โต้ต่อไปที่ครึ่งควบลูกค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ 1.00 ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่ง ก็จากสถิติที่เจอกันมาครับก็เป็นทางฝั่งปอร์โต้เก็บชัยชนะไปได้ทั้ง 2 ครั้ง แต่ว่าฟอร์ม 5 นัดหลังของปอร์โต้มีแกว่งให้เห็นครับ 3 นัดหลังนี่ก็แพ้ไปทั้ง 3 นัดรวด ส่วนทางฝั่งของโอลิมปิกอสก็ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยม 5 นัดก็ยังไม่แพ้ให้กับทีมไหน แต่ถ้าเรามาดูจริงๆ 10 นัดก็ยังไม่แพ้ให้กับทีมไหนครับเก็บชัยชนะไปได้ถึง 6 นัดกันเลยทีเดียว ผลงานโดยรวมครับทางฝั่งของทีมเยือนโอลิมปิกอสทำผลงานได้ดีกว่า ปอร์โต้ครับถึงแม้วันนี้จะได้เล่นในถิ่นของตัวเองก็จริงครับแต่ถ้าว่าดูจากฟอร์มช่วงหลังนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ3นัดหลังนี้ก็แพ้ไปทั้ง 3 นัด โทนี่มองว่าวันนี้ครับคู่นี้น่าจะไปจบที่ผลเสมอกันซะมากกว่าเพราะว่าทีมอย่างโอลิมปิกอส6นัดนี้ก็ได้ไป5แล้วก็เสียไป3บอกได้เลยว่า เกมรับเหนียวแน่นจริงๆครับสำหรับโอลิมปิกอสโทนี่คาดว่าน่าจะไปจบที่เสมอกันไป1-1ครับคู่นี้โทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งทีมเยือนโอลิมปิกอสครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 8 คู่ในค่ำคืนนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนครับที่อยากได้ทัศนะเพิ่มเติมหรือว่านอกเหนือจาก 8 คู่นี้ก็ทักทายกันมาได้ที่ @BY ครับ84 ตัวครับ อย่าลืมตัว @ นำหน้ากันด้วยนะครับ BY แล้วก็84 ตัวครับก่อนจากกันก็ขอ1ไลค์หรือว่า1คอมเมนต์ก็ได้ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับโทนี่ทำคลิปให้กับเพื่อนๆต่อไปครับแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ